สวัสดียามเช้าครับทุกคนอยู่กับ adisornfamily นะฮะ วันนี้เรามา อยู่หลังบ้านนะครับ ทุกคนมาดู ผักที่ปลูกไว้ว่าขึ้นหรือเปล่านะทุกคน ตอนนี้ กระถางทั้งหกกระถาง เป็นยังไงกันบ้างนะครับ กระถางนี้ไม่ขึ้นนะครับ กระถางนี้ เหมือนจะขึ้นอยู่ต้นเล็กๆนะครับต้นหนึ่ง อันนี้ไม่ขึ้นนะครับสามกระถางฝั่งนี้ไม่ขึ้นครับทุกคน อาจจะต้องหาเมล็ดพันธุ์มาใหม่นะครับ ฝั่งนี้ไม่ขึ้น อะโวคาโดยังเคี้ยวอยู่ มาดูฝั่งนี้สี่กระถางนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ เอ๊ะเหมือนจะขึ้นต้นหนึ่งต้นเล็กๆอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็ไม่ขึ้น นี่ขึ้นครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ ประมาณสี่ต้นเนาะ อันนี้ก็ไม่ขึ้น ไม่รู้เป็นอะไร เม็ดเมล็ดพันธุ์มันเก็บไว้นานหรือเปล่าทุกคน ไม่ขึ้น ต้องหาเมล็ดพันธุ์มาใหม่ มาปลูก ใหม่นะครับ ขึ้นขึ้นแค่กระถางเดียวนะครับ ทุกคนหลังบ้านนะครับ ตรงหลังบ้าน เดี๋ยวหาเมล็ดพันธุ์ถ้า เอฟ ซี จำ จำได้ผมปลูกถั่วแปบถั่วแปบเออฝั่งนู้นไม่ขึ้นสักต้นเลย <laughs> ถั่วแปบ ผมก็ไม่รู้มันต้นยังไงนะ ผมก็เพิ่งปลูกครั้งแรกนะทุกคนนะมันไม่ขึ้นนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูหน้าบ้านกันด้วยนะฮะไปอัปเดตหน้าบ้านกันด้วย ว่า ถั่วฝักยาวของผมเป็นยังไงกันบ้างฮะเดี๋ยวไปอัปเดตหน้าบ้านครับ หน้าบ้านนะครับทุกคนมาดู ถั่วฝักยาวอุ้ยขึ้นดีมากเลยฝั่งนี้ ต้นเริ่มใหญ่ขึ้นครับ กำลังขึ้น ข้างผักนะครับลำต้นใหญ่มากนะฮะ นี่เขาเริ่มออกตาแล้วนี่ เริ่มออกตา โอ้ ไกลแล้วไกลแล้วทุกคน ผมใส่ปุ๋ยขี้วัว ใบ ลำต้นเขาแข็งแรงมากมาดู โอ้ นี่ อันนี้ เป็นอะไรหรือเปล่าทุกคน มีหนอนหรือเปล่าเนี่ย เหมือนมีอะไรมาทำรังใส่ ถั่วฝักยาวครับทุกคน ฝั่งนี้กำลังขึ้นข้างข้างบนนะครับกำลังไต่ขึ้นนะครับ กำลังไต่ขึ้นเลย ตรงกลางนะฮะตรงกลางหน้าองค์พระพิฆเนศนะฮะ มันไม่มีตรงกลางตรงนี้ครับทุกคนเขาขึ้นไม่ได้ เขาขึ้นไม่ได้ตรงเขาต้องอ้อมไปนู่นนะไปขึ้นเสาต้นนู้น ตรงนี้มันไม่มี มันไม่มีที่ให้เขาไต่ครับ เดี๋ยวแอดอดิศรจะหาไม้มา มามัดเพิ่มให้เขาขึ้นนะครับให้เขาขึ้นไปข้างบนได้ ส่วนแตงกวา แตงกวาเฮ้ยแตงกวา <laughs> แตงกวาเป็นลูก เฮ้ยแตงกวาเป็นลูกแล้ว โอ้โห แตงกวา โอ้ลูกแตงกวาเป็นอย่างนี้เหรอครับ มันคล้ายๆฟักมันคล้ายๆฟักทองเนาะใบกับดอกเขาเนี่ยดอกเหลืองๆเนี่ย เหมือนฟักทองอ่ะ อันนี้เขาขึ้นได้ครับเพราะว่า ผมช่วย เอา หางเขาที่เขาเกาะมือเขาอะครับ พยายามเอามือเขา เกาะให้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 เขาเลื้อยขึ้นข้างบนครับทุกคน นะฮะนี่ก็คือบรรยากาศ หน้าบ้านครับทุกคนนะ บรรยากาศหน้าบ้าน เดี๋ยวผมช่วยเสริมเติมแต่งตรงนี้นะครับ ผมไปเอาไม้ที่ เหลืออยู่ประมาณห้าอันนะครับ ตอนแรกว่าจะทำข้างเพิ่มแต่ว่าไม้ไม่พอ ถ้าทำก็ไม่เสร็จครับนะต้องหาไม้เพิ่มก่อนก็เลยยังไม่ทำนะฮะเดี๋ยวจะเอาไม้ห้าอันเนี่ยมาพาดใส่ตรงนี้ช่วยให้เขา ปีนขึ้นตรงกลางได้นะครับ ครับ อัปเดตงานล่าสุดนะ อัปเดตงานนะครับทุกคน ตอนนี้ผมได้เอาไม้ ไผ่ที่เหลืออยู่หลังบ้านนะมามัดเพิ่ม เพื่อให้ ถั่วฝักยาวสามารถที่จะเลื้อยขึ้นข้างข้างข้างบนได้นะฮะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูงานกัน เอามามัดตรงนี้เลยเพราะว่า มันมีแค่ห้าอันนะครับ เป็นแนวสามแล้วก็สอง เป็นช่องโหว่พอดีครับ ทำให้ เขาขึ้นไม่ได้ครับ ก็เลยต้องใช้ ไม้ไผ่ช่วยนะ เรียบร้อยนะ โอเคครับผมเสร็จงานแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กับช่อง adisornfamily กันด้วยนะครับ สบายดี